คือในโลกของ เอ ไอ เนี่ยนะครับ ถ้าจะบอกว่า NVIDIA เป็นเหมือนราชาผู้ครองบัลลังก์ก็คงไม่ผิดเลย แต่แล้วจู่ๆ ก็มีข่าวหนึ่งออกมาครับ สะเทือนวงการซะจนนักลงทุนที่ใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียว แต่เชื่อไหมครับว่านั่นน่ะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย วันนี้เราจะมาแกะรอยกันครับว่าอาวุธลับที่แท้จริงของ NVIDIA เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวชิปนะ แล้วมันคืออะไรกันแน่ มาดูกันครับ เรื่องมันเริ่มจากตรงนี้เลยครับ มีข่าวออกมาว่า Meta เนี่ยนะกำลังมองมองว่าจะลองใช้ชิป เอ ไอ ของ Google ที่เขาเรียกกันว่า ที พี ยู ดูบ้าง โอ้โห เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ เพราะอะไร เพราะมันคือสัญญาณชัดๆ เลยว่าลูกค้ารายใหญ่เบอร์ต้นๆ ของ NVIDIA เนี่ยกำลังมองหาทางเลือกอื่นแล้ว อาจจะเพื่อกระจายความเสี่ยงหรือไม่ก็ลดต้นทุน ซึ่งพอข่าวนี้ออกมาปุ๊บนะ ตลาดนี้สะเทือนทันทีเลยครับ แล้วผลกระทบเหรอครับ ไม่ต้องรอนานเลยครับ มาแบบทันทีทันใด ราคาหุ้นของ NVIDIA ในช่วงก่อนเปิดตลาดนี่คือ ดิ่งวูบลงมาเลย น่าใจหายมากครับ มันเหมือนสัญญาณเตือนภัยสีแดงแจ๋เลยนะ ที่บอกว่า Wall Street เนี่ยโคตรกังวลกับการเคลื่อนไหวของ Meta ครั้งนี้เลย ทีนี้คำถามที่ทุกคนคิดเหมือนกันหมดเลยก็คือเฮ้ยหรือว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบ ยุคทองของ NVIDIA แล้ว การที่ครองตลาดมาแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยมันกำลังจะจบลงแล้วจริงๆเหรอ โอ้โห แค่คิดก็เครียดแล้วครับ บรรยากาศตอนนั้นคือตึงเปรี๊ยะเลย แต่ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยนะครับ NVIDIA กลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด พวกเขาเดินหมากได้เหนือชั้นมากครับ ไม่ได้ออกมาโวยวายหรือตอบโต้อะไรดุเดือดเลยนะ แต่กลับออกแถลงการณ์สั้นๆ แค่ไม่กี่ประโยค ที่ผ่านการคิดมาอย่างดีมากๆแล้ว ซึ่งมันเปลี่ยนเกมไปเลยครับ พลิกมุมมองของตลาดไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย เอาละครับ เรามาเจาะลึกแถลงการณ์นี้กันดีกว่า มาดูกันทีละคำเลย เนี่ยแหละครับคำแถลงการณ์ที่ว่าเขาบอกว่าเรายินดีกับความสำเร็จของ Google นะ แต่ NVIDIA ยังคงนำหน้าอุตสาหกรรมอยู่หนึ่ง generation และเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่สามารถรัน เอ ไอ ได้ทุกโมเดล และรองรับการประมวลผลในทุกที่ที่ติดตั้ง ฟังเผินๆก็ดูเหมือนเป็นประโยคธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่บอกเลยว่าเบื้องหลังคำพูดไม่กี่คำนี้เนี่ย โอ้โห มันแฝงไปด้วยกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งแบบไม่น่าเชื่อเลย โอเคครับ เรามาเริ่มแกะกันจากท่อนแรกก่อนเลยนะ เรายินดีกับความสำเร็จของ Google เอ๊ะ ปกติคู่แข่งกันเขาไม่น่าจะพูดแบบนี้นะครับ ทำไมถึงออกมาแสดงความยินดีล่ะ มันต้องมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่แน่ ไอ้คำว่ายินดีเนี่ยแหละครับ คือ keyword สำคัญเลย มันไม่ใช่คำที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ เลยนะ ในสงครามเทคโนโลยีแบบนี้ จริง ๆ แล้วนี่คือการที่ NVIDIA กำลังจะบอกตลาดดัง ๆ เลยว่า เฮ้ย ทุกคนคิดผิดกันหมดแล้ว เกมนี้มันไม่ใช่ zero sum game ที่มีคนแพ้แล้วต้องมีคนชนะ แต่ตลาด เอ ไอ เนี่ยมันเหมือนเค้กก้อนยักษ์ที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวัน การที่คู่แข่งเข้ามาแบ่งชิ้นเค้กไปบ้าง ไม่ได้แปลว่าชิ้นของ NVIDIA จะเล็กลงซะหน่อยนี่นา แล้วถ้าเรามาดูความจริงกันนะ คือมันก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับ ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลย พวก Big Tech อย่าง Amazon Microsoft หรือแม้กระทั่ง Google เองเนี่ยนะ ทุกเจ้าก็ใช้ชิปของ NVIDIA ควบคู่ไปกับชิปที่ตัวเองพัฒนาขึ้นมาทั้งนั้นแหละครับ ดังนั้นการที่ Meta จะไปใช้ชิป Google เพิ่มเนี่ย มันเลยไม่ใช่การนอกใจหรือเปลี่ยนใจจาก NVIDIA เลย แต่มันคือการทำเหมือนที่เจ้าอื่นๆ เขาทำกันมาตลอดนั่นเอง เอาละครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่ผมว่ามันคือหมัดเด็ด คือหัวใจของแถลงการณ์นี้เลยกับประโยคที่ว่านำหน้าอยู่หนึ่ง generation คำนี้มันหมายความว่าอะไรกันแน่ มันใช่แค่เรื่องชิปที่แรงกว่าหรือเปล่า ไม่ใช่เลยครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่า ecosystem หรือระบบนิเวศที่โคตรจะแข็งแกร่ง และยากที่จะมีใครเอาชนะได้ ความต่างมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ลองนึกภาพตามนะ คู่แข่งคนอื่นๆ เนี่ยเขากำลังพยายามสร้างเครื่องยนต์ที่แรงที่สุดในโลก แต่ NVIDIA ไม่ได้สร้างแค่เครื่องยนต์ครับ เขากำลังสร้างรถทั้งคัน แถมยังสร้างถนน สร้างสนามแข่ง และมีทีมช่างคอยดูแลให้อีกต่างหาก คือเขาไม่ได้แข่งกันแค่ว่าชิปใครแรงกว่ากัน แต่แข่งกันที่ระบบนิเวศทั้งหมดที่มันทำงานสอดประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบต่างหากล่ะครับ แล้วไอ้ปราการหรือคูเมืองที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คือมันคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับที่อยู่รอบๆตัวชิป เริ่มจาก CUDA ที่เปรียบไปก็เหมือนกับ Windows หรือ Mac โอ เอส สำหรับวงการ เอ ไอ เลย คือเป็นภาษาที่นักพัฒนาทั่วโลกใช้กันมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้ว แล้วก็ยังมีเครื่องมืออีกสารพัดที่ช่วยให้นักพัฒนาทำงานง่ายขึ้น มีฮาร์ดแวร์ที่ครบวงจรมากๆ ตั้งแต่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทั้งเครื่องไปจนถึงระบบเน็ตเวิร์กความเร็วสูง ทุกอย่างเนี่ยถูกออกแบบมาให้ทำงานกับชิปของ NVIDIA ได้แบบไร้รอยต่อจริง ๆ ซึ่งเนี่ยแหละคือสิ่งที่คู่แข่งไม่มี ดังนั้นประเด็นสำคัญมันเลยอยู่ตรงนี้ครับ ด้วยพลังของ Ecosystem ที่มันครบเครื่องขนาดนี้เนี่ย มันเลยทำให้ NVIDIA กลายเป็นตัวเลือกแรก หรือที่เขาเรียกกันว่า default choice ไปโดยปริยายเลยครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะสร้างหรืออยากจะรันโมเดล เอ ไอ แทบทุกชนิดบนโลกใบนี้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันครบเครื่องและมันยืดหยุ่นกว่าใครเพื่อนเลย พลังของระบบนิเวศนี้สรุปง่ายๆเลยก็คือคำว่าความยืดหยุ่นครับ คือไม่ว่าจะอยากจะสร้าง เอ ไอ แบบไหน จะเป็นโมเดลภาษาอย่าง Llama จี พี ที หรือจะเป็นโมเดลสร้างภาพสร้างวิดีโอ จะรันมันบนคลาวด์หรือจะรันใน Data Center ของตัวเอง และไม่ว่าจะอยู่ในขั้นตอนไหนก็ตาม ตั้งแต่การเทรนโมเดลไปจนถึงการเอาไปใช้งานจริง แพลตฟอร์มของ NVIDIA คือรองรับได้หมดเลย และนี่คือจุดแข็งที่คู่แข่งตามไม่ทันจริง ๆ ครับ พอเราเข้าใจภาพทั้งหมดนี้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยลองย้อนกลับไปดูข่าวตอนแรกสุดอีกทีหนึ่งสิครับ จะเห็นเลยว่ามุมมองที่เรามีต่อข่าวนั้นน่ะ มันเปลี่ยนไปแบบคนละเรื่องเลย ใจความสำคัญที่เราต้องตีความให้ถูกเลยก็คือ ลูกค้าอย่าง Meta เนี่ยเขาไม่ได้กำลังจะแทนที่ NVIDIA ด้วยชิปของ Google นะครับ แต่พวกเขากำลังเพิ่มงบลงทุนด้าน เอ ไอ ทั้งหมดของตัวเองต่างหาก ซึ่งมันก็หมายความว่าเขาจะซื้อชิปจากหลาย ๆ เจ้ามากขึ้น เพื่อที่จะเร่งสปีดการพัฒนาของตัวเองให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลองนึกภาพตามอีกทีนะครับว่าตลาด เอ ไอ ทั้งหมดเนี่ยมันคือเค้กหนึ่งก้อนที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกปี ถึงแม้ว่าจะมีคนหน้าใหม่ๆ เข้ามาขอแบ่งชิ้นเค้กไปบ้าง แต่ส่วนแบ่งชิ้นที่ใหญ่ที่สุดของ NVIDIA ในเค้กก้อนใหม่ที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแบบมหาศาลเนี่ยมันก็ยังทำให้พวกเขายังเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งอยู่ดีนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วแถลงการณ์ของ NVIDIA ครั้งนี้เนี่ยมันเลยไม่ใช่การปฏิเสธว่า โอ๊ย เราไม่มีคู่แข่ง ไม่ใช่เลยครับ แต่มันคือการประกาศจุดยืนที่ฉลาดสุดๆว่า ต่อให้จะมีผู้เล่นเข้ามาในตลาดอีกกี่เจ้าก็ตาม NVIDIA ก็จะยังคงเป็นศูนย์กลางของจักรวาล เอ ไอ นี้ต่อไปอยู่ดี และนี่ก็คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ NVIDIA ไม่ได้แข่งกันที่ความเร็วของชิปอย่างเดียว แต่พวกเขากำลังใช้ระบบนิเวศทั้งหมดที่สั่งสมมาเป็น สิบ ปี เป็นอาวุธในการแข่งขันต่างหาก และมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยครับว่า ในขณะที่ทุกคนกำลังมุ่งมั่นกับการสร้างชิปให้เร็วขึ้นแรงขึ้นคำถามที่แท้จริง มันอาจจะไม่ใช่ว่า ใครจะสร้างชิปที่เร็วกว่าได้ แต่มันอาจจะเป็นแล้วจะมีใครที่สามารถสร้างระบบนิเวศทั้งหมดนี้ขึ้นมาเพื่อท้าทายปราการของ NVIDIA ได้หรือเปล่า และคำตอบของคำถามนี้แหละครับ คือสิ่งที่จะเป็นตัวกำหนดโฉมหน้าของวงการ เอ ไอ ไปเลย ในทศวรรษข้างหน้านี้
และทั้งหมดนี้คือภาพรวมของสถานการณ์ล่าสุดในวงการ เอ ไอ ที่กำลังร้อนแรงแบบไม่หยุดพัก ทั้งความเคลื่อนไหวของ Meta ที่อาจหันไปใช้ Google TPU รวมถึงการออกมาตอบกลับของ NVIDIA ที่เรียกได้ว่าชัดเจน หนักแน่น และสะท้อนจุดยืนของบริษัทในฐานะผู้นำตลาด เอ ไอ Compute อย่างแท้จริง สิ่งสำคัญที่เราอยากให้ทุกคนเก็บกลับไปจากคลิปนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องว่าใครเหนือกว่าใคร แต่คือภาพใหญ่ของอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตด้วยความเร็วแบบก้าวกระโดด จนไม่มีผู้เล่นรายไหนอยู่คนเดียวได้อีกต่อไป ทั้ง NVIDIA Google Meta Microsoft และ Amazon ล้วนกำลังสร้างระบบนิเวศของตัวเอง เพื่อเตรียมรับมือกับยุค เอ ไอ ที่จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของโลกเทคโนโลยีสำหรับนักลงทุนหรือคนที่ติดตามอุตสาหกรรมนี้ สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณว่าตลาดกำลังเข้าสู่เฟสใหม่ ไม่ใช่การแข่งขันแบบแย่งชามข้าว แต่เป็นการเร่งสร้างความสามารถให้ทันต่อความต้องการด้าน เอ ไอ ที่เพิ่มขึ้นมหาศาล การที่บริษัทต่างๆ ใช้หลายแพลตฟอร์มพร้อมกัน จึงไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่สะท้อนว่าพื้นที่แห่งนี้ใหญ่พอให้ทุกคนเติบโตพร้อมกันได้ ก่อนจะจบคลิปนี้ ขอเน้นย้ำอีกครั้งว่า การวิเคราะห์ทั้งหมดในคลิปนี้ เป็นเพียงการให้ข้อมูลเพื่อใช้ประกอบความเข้าใจ ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนใด ๆ ทั้งสิ้น การลงทุนมีความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และพิจารณาความเหมาะสมกับเป้าหมาย และความเสี่ยงของตัวเองก่อนตัดสินใจเสมอ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์หุ้นเทคโนโลยี ข่าวเศรษฐกิจ เทรนด์ เอ ไอ หรือข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับอุตสาหกรรมที่กำลังเปลี่ยนโลกอยู่ตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือ กดติดตามช่องลงทุนอะไรดี เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ที่เราตั้งใจทำให้คุณเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของโลกการลงทุนแบบง่าย ชัด และวิเคราะห์ได้จริง ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ